ครับวันนี้ก็มาเดินสยามเซ็นเตอร์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือน 11 นะครับ ก็ไม่ได้มี Lazada หรือลดราคา Shopee อะไรใดๆนะครับ คือวันนี้มีงานเปิดตัวนี่เห็นไหม Gundam Base Thailand นะครับ คือ Gundam Base เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นร้านขาย พวกสินค้าเกี่ยวกับหุ่นยนต์กันดั้มนะครับจากของประเทศญี่ปุ่นนะ แต่เดิมเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประเทศใหญ่ๆ อย่างญี่ปุ่นหรือว่าเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ เป็นวันแรกที่เขามาเปิดที่เมืองไทยนะครับ ก็วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาวันแรกเลยนะที่เขาเปิดกันเพื่อมาดูว่าที่นี่เนี่ยมี อะไรขายบ้างนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงคน เดินเยอะไหมอะไรเงี้ย นะว่าที่เนี่ยสำหรับความรู้สึกของผมเองเนี่ยเป็นยังไงนะครับกับ Gundam Base Thailand นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าที่นี่ก็ใหญ่กว่าที่คิดนะครับแต่เดิมเนี่ยจริงๆแล้ว Gundam Base เนี่ยเขาเคยเปิดอยู่ที่ เป็นบูธเล็กๆนะครับอยู่ที่รถไฟฟ้าอารีนะทีเนี้ย อันนั้นว่าผมเคยไปเดินแล้วมันก็ค่อนข้างขนาดเล็กอยู่เหมือนกันเป็นบูธเหมือนบูธขายของธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่ามาเปิดที่นี่เนี่ยเขาก็ใหญ่หรือว่าเช่าพื้นที่ได้ใหญ่กว่าที่คิดเหมือนกันนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากนะจากที่เคยไป Gundam Base ที่โอไดบะนะครับก็รู้สึกว่าที่นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะอาจจะไม่ใหญ่ไม่เท่านะแต่ว่า โดยรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับมีสินค้าที่เป็น limited กับสินค้าปกติแล้วก็สินค้าพวกสินค้าเก่าอยู่เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องราคาแล้วเนี่ยอันนี้ก็คงต้องบอกกันเลยว่าราคาของ Gundam Base Thailand เนี่ยไม่ได้ถูกไปกว่าสะพานเหล็กนะนี่พูดกันตรงๆนะครับ ว่า เพราะว่าที่นี่เนี่ยถ้าคิดกับราคาตลาดเนี่ยมันจะบวกมาอีกประมาณ100 200 300โดยประมาณนะครับ แล้วแต่งานนะแล้วแต่ตัวนะครับก็ แต่ว่า ถามว่าสิ่งที่ดีคืออะไรมันก็จะมีตัวที่ร้าน ไม่มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมซื้อมาเนี่ย ก็จะมีอย่างงานของ Gundam Base เองนี่อย่างตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว เรียกว่า เป็นกันดั้ม เรียกอะไรนะ สำหรับมือใหม่อ่ะ เขาไว้ต่อนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีสี นะครับ Gundam Base เขาทำเป็นตัวพิเศษคือเป็นตัวขาวดำเป็น roll out color ไปเลยนะครับก็คือเอาไปทำสีได้ตามอิสระเลยนะครับอันนี้น่าสนใจอันนี้ผมไม่เคยเห็นงานจริงก็เลยซื้อมานะฮะ แล้วก็ อีก อันนึงจะเป็น ให้ดู นี่ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นFull Armor ตัว Thunderbolt นะครับเป็นอาวุธครบของ Thunderbolt นะตัวนี้ก็ผมไม่ค่อยเห็นขายในร้านปกติเท่าไหร่ก็เลย ซื้อมานะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น FD01 นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นของเก่าแล้วเป็นงานเก่าแต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะฮะนั่นคนเขาก็ ไม่ค่อยเอาไม่มีเก็บไว้ในร้านอะไรเงี้ยก็จะหาซื้อยากนะผมก็เลยซื้อมาเป็นตัวที่ผมไม่มีเหมือนกันนะครับก็สวยดีที่ชอบส่วนตัวนะ ก็โดยรวมๆนะครับสำหรับ Gundam Base เนี่ยก็อย่างที่บอกถ้าเพื่อนๆจะมาหางานที่ หายาก จะเรียกว่าหายากที่เราคิดว่ามันไม่มีในร้านที่เราเดินทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวที่เราซื้อเนี่ยก็มาเดินดูได้นะราคาพูดถึงก็ไม่ได้แพงมากนะครับถ้าเทียบกับว่าเราซื้อของที่เราต้องการจริงๆนะมันก็บวกขึ้นมานิดเดียวเองจากร้านค้าปกตินะครับ ก็ถือว่าโอเคสนับสนุนกันเขาจะได้นำ product หรือสินค้าเข้ามาสนับเยอะๆนะครับแต่ว่าวันนี้เสียดายนิดนึงโดยส่วนตัวเนี่ยตั้งใจจะมาเอากันดั้มของ i78 F O F F00 นะของโยโกฮาม่านะครับ ไม่ทันจริงๆหมด ผมถามพนักงานเขาบอกว่าโอ้พี่พอร้านเปิดปุ๊บเนี่ย คนก็กรูกันเข้ามาเลยเข้ามาซื้อหมดเลยของหมดนี่ขนาดให้คนละ1กล่องนะ ผมก็ประมาทไปหน่อยเมื่อเช้าคิดตอนแรกคิดว่าจะมาก่อนห้างเปิดแหละแต่ว่า คิดว่าเอ๊ะเรามาสักผมมาถึงเนี่ย 11 โมงห้างเปิด 10 โมงก็คิดว่าน่าจะพอทัน ไม่ทันจริงๆนะครับก็อดไปโยโกฮาม่านะครับ ก็เดี๋ยวไว้รอบินไปซื้อที่นู่นเองละกัน <laughs> เสียดายเสียดายเสียดายเหมือนกันนะ แล้วว่าของ limited เขาก็ยังมีให้เลือกเยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยๆพวก clear part clear ใสบาบาทอส ตัวที่เป็น clear ใส Double O Raiser หรือว่าตัวที่เป็นไอเนี่ย Freedom ของ เซี่ยงไฮ้ ที่ Gundam Base เซี่ยงไฮ้เขาก็มีมาขายที่นี่นะครับเป็น Freedom เป็น Mechanic Freedom นะครับแต่ว่าเห็นคนขายเขาบอกว่ามันไม่เหมือน Freedom 2.0 นะมันจะเป็นเหมือน1:100เป็น Freedom ที่ไม่ได้มีโครงในเหมือน Master Grade แต่ว่าแค่ลวดลาย detail decal เนี่ยจะเหมือนตัวที่ยืนอยู่หน้า Gundam Base ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ตัวนั้นก็น่าสนใจแต่ว่าผม ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมาตอนแรกอาจจะซื้อบาบาทอส ตัวใสเดี๋ยวนะ ก็คือโดยสรุปเนี่ยวันนี้นะครับก็ผม วันนี้หลังจากที่เดินเสร็จแล้วเนี่ย ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะว่าใครที่ชื่นชอบกันดั้มนะครับก็แนะนำว่าให้มาที่ Gundam Base Thailand นะอันนี้ตั้งอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ชั้น1เลยนะถ้ามาจากลานน้ำพุเนี่ยเพื่อนๆเดินมาจะเจอหุ่นกันดั้มขนาดใหญ่เหมือนกันอยู่หน้าประตูนะ แล้วก็เข้ามาแล้วก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนมานิดนึงที่ชั้น1นะครับที่นี่มันจะมีแบ่งเป็นชั้นล่างเป็นชั้น G ชั้น M แล้วก็ชั้น1นะฮะ ชั้น1เนี่ยแล้วก็เดินไปสุดทางเลยจะไปต่อกับฝั่งสยาม Discovery นะครับ ก็จะร้าน gundam base จะตั้งอยู่ที่นั่นนะครับชั้นหนึ่งแล้วก็ เพื่อนๆที่ อยากจะมาที่เนี่ยก็อยากให้ลองมาดูตัวที่เป็น limited นะส่วนมาก limited จะน่าสนใจนะครับส่วนตัวธรรมดาก็ถ้าเพื่อนๆมีตัวที่ชอบอยู่แล้วหรือเล่นกันดั้มตัวที่ออกใหม่เนี่ย ก็ หาซื้อได้ตามสะดวก <laughs> นะครับที่นี่ก็อาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักแล้ว แต่ว่าถ้าคนที่ชื่นชอบเนี่ยมาเดินที่นี่ก็สนุกนะครับเพราะว่าเขาจะมีพวก display กันดั้มให้ดู ครบทุกรุ่นเลยนะคิดว่าครบทุกรุ่นนะครับ HG MG RG Perfect Grade อะไรเงี้ย ครบหมดเลยนะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่น่าตกใจเลยนะก็คือ Gundam Perfect Grade Unleashed นะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะ ก็คือเป็น Perfect Grade RX78 นะตัวล่าสุดนะครับที่ออกมาตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้ว บ้านเราก็ตอนแรกก็จะหาซื้อยากเหมือนกันนะแต่นี่นำเข้ามาเยอะมากเมื่อเช้าตอนผมมาเนี่ยมีอยู่หลายกล่องเลยนะปรากฏว่าผมเดินอยู่แค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงไปดูอีกทีนึงหมด คนมาเหมาหมดเลยนะครับก็พนักงานก็บอกหมดแล้วของหมดแล้วไม่มีเติมก็พลาดไป <laughs> ก็ว่าพลาดก็ไม่ถูกเพราะว่าผมก็ไม่มีตังค์ซื้อเหมือนกันตัวนั้นรู้สึกจะ 13,000 กว่านะลด 30% ก็ลดเยอะอยู่นะครับ จริงๆก็น่าสนใจแต่ว่าเสียดายว่า มันเกินงบไปนิดนึงอาจจะไว้ครั้งหน้านะครับ ก็เลย บอกเพื่อนๆกันนะครับว่าน่าสนใจนะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับงานอ๋อแล้วก็สารลด 30% เนี่ยเขาบอกว่าจะมีเฉพาะสมัครสมาชิกช่วงเปิดนะครับ เขาเห็นพนักงานบอกว่าจะมีจนถึงสิ้นเดือนนะสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับตลอดเดือนพฤศจิกาก็ถ้ารีบมาก็ จะได้สิทธิ์ลด 30% ในสินค้าปกติที่ไม่ใช่สินค้าที่เป็น limited นะครับ ก็ ลองเพื่อนๆลองมาเดินดูกันนะผมคิดว่า ดีเลยสำหรับแฟนๆที่ชอบกันดั้มนะครับครับก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะแล้วยังไงขอติดตามคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ